นะครับจากนักแสดงนะครับ อาจจะไปอยู่ นะครับ มาลูกมาครับมา เวทีนี้เหมาะในการถ่ายภาพ สามร้อยหกสิบ องศานะครับมุมใครจัดได้เลยครับตอนนี้
ปีนลง
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนขึงขังคอระฆังข้างฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดี กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าเรื่องที่เราเถียงตอนเข้านอนเราสองไม่ยอมอะไรเกิดมาขึ้นก่อนแล้วเธอก็งอนฉันจึงเล่นปูไต่จับจีบขยุมมืองุ้มลงตรงกึ่งกลางวางนิ้วนางกลางนิ้วเดินเรื่อยไปเรื่อยแล้วลงจนถ้าตัวตรงเมื่อไรแล้วจึงไปคลายเส้นเอ็นและเที่ยวหยอกเอินสักนิดจนเพิ่มไม่คลายละเมอจับจีบขยุมมืองุ้มลงตรงถ้าปูเดินเข้ารูแวะพักดูที่หูเธอแล้วค่อยไปทางท้ายทอยเลยนะเออกระซิบคำว่ารักเธอนอนเถอะนะฉันจะร้องกล่อม กลางวางนิ้วนางกลางนิ้วเดินเพลินเรื่อยไปเลื้อยลันลงตรงข้างตัวตรงหัวไหล่แล้วลื่นไปคลายเส้นเอ็นและเที่ยวหยอกเอินสักนิดจนเคลิ้มไปคลายละเมอจับจีบขยุมมืองุ้มลงตรงท่าปูเดินเข้ารูแวะพักดูขี้หูเธอแล้วค่อยไป
ซ่าจับมือหน่อยพี่ซ่าครับพี่ซ่า
คำว่ารักเธอนอนเธอนะฉันจะร้องกล่อม
โอ้โห จบเพลงนี้ หลายคนเต้นมีความสุขครับ
Chicken Dance ค่ะ
แรกครับ
เต้นประกอบเพลง Chicken Dance ต่อด้วยรักคือฝันไปนะคะ
อ่าเดี๋ยวให้นักแสดงลงจากเวทีสักครู่ครับ เดี๋ยวมีเวทีกับสีฟ้าครับ
ชอบเด็กๆมากเลยน้องน้องผู้หญิงคนนึงร้องไห้ตลอด
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ